สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 ครับ วันนี้ผมก๊อฟ catch5 ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการใช้งาน LINE บน Google Chrome ช่วยให้ไม่ต้องลงโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ครับ ปัจจุบันนะครับ LINE เป็นหนึ่งในช่องทางการติดต่อหลักของคนไทยไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารหลักแบบส่วนตัวนะครับหรือที่ทำงานนะครับซึ่งบางคนใช้งาน LINE มากกว่า1 Account นะครับอาจจะเป็น Account หนึ่งใช้งานในส่วนตัว Account หนึ่งใช้งานในส่วนของบริษัทใช่ไหมครับซึ่งเวลาเราอยู่ในบริษัทเนี่ยเราก็ต้องใช้งาน LINE ใน Account บริษัทใช่ไหมแต่บางครั้งเราต้องการใช้งาน LINE ส่วนตัวทำยังไงล่ะเราสามารถติดตั้ง LINE บน Google Chrome ครับแยก Account ได้เลย เรียกว่าใช้งาน2 LINE พร้อมกันบนคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวก็ทำได้นะครับซึ่งขั้นตอนการใช้งานนั้นง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าขั้นตอนในการติดตั้ง LINE บน Google Chrome นั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการติดตั้ง LINE บน Google Chrome นะครับช่วยให้เราไม่ต้องลงโปรแกรมบนคอมนะครับสามารถใช้งาน LINE 2 Account พร้อมกันได้นะครับขั้นตอนแรกก็คือพี่ก๊อฟทิ้ง link ไว้ด้านล่างนะครับกดเข้ามาเจอหน้านี้ก็คือเป็นการ link เข้ามาในตัวของเพิ่มส่วนขยายของ Google Chrome นะครับหรือ จะพิมพ์ค้นหาก็ได้ครับพิมพ์คำว่า LINE และบน Chrome ครับบน Google Chrome นะครับก็ตรงนี้ก็จะมาในส่วนของตรงนี้นะครับหัวข้อแรกเลยนะครับก็คือการลิงก์เข้ามากดเข้ามาหน้านี้เหมือนกันนะครับ ก็คือแล้วแต่เลยนะครับ ก็คือพอเมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับให้กดเพิ่มใน Chrome ครับเพิ่มใน Chrome ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้เลยครับกดเข้าไปครับ พอเรากดนะครับก็ถามว่าจะเพิ่มส่วนขยายไหมกดเพิ่มครับ ระบบก็จะทำการติดตั้งแล้วนะครับคราวนี้นะครับก็กดมาที่ตรงนี้ฮะส่วนขยายนะครับแล้วเราก็ให้ปักหมุดนะครับปักหมุดเพื่อให้ง่ายในการใช้งานนะครับเนี่ยปักหมุดครับปุ๊บนะครับมันจะขึ้นเป็นไอคอน LINE ขึ้นมานะครับ แล้วจากนั้นให้กดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามานะครับก็จะมีในส่วนของการให้เราใส่รหัสผ่านนะฮะหรือสแกน QR code นะครับพี่ก็ขออนุญาตสแกนผ่าน QR code แล้วกัน เมื่อสแกนผ่าน QR code นะครับให้กดเข้าระบบในมือถือนะ จากนั้นก็จะมีระบบการยืนยันเข้าสู่ PC นะครับก็ให้ใส่หมายเลขตามนั้นได้เลยครับ เมื่อเรายืนยันเสร็จนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่นะครับก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้พี่ก๊อฟจะให้ดู2อันนะครับก็คือนี่เป็น Account เดียวกันนะ นี่เป็น Account เดียวกันนะครับก็คือสามารถใช้งานพร้อมกันได้เลยเห็นไหมซึ่งบางคนอาจจะมี2 Account ก็เหมือนกันครับก็คือแยก Account ได้เลยเพื่อความสะดวกอันนี้อาจจะเป็น Account Application เนี่ยนะครับก็เป็น Account ในส่วนของทำงานที่ทำงานนะครับของบริษัทนะครับอีก Account ส่วนตัวก็มาใช้งานผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับคนที่มีการใช้งาน LINE มากกว่า1 Account นะครับเพื่อความสะดวกด้วยแล้วก็ความปลอดภัยด้วยเพราะว่าเมื่อเราออกจากระบบนะครับสมมติว่าเราจะออกจากตัว Account นี้นะครับให้กดจุด3จุดนะครับ ให้เลือกหัวข้อออกจากระบบครับออกจากระบบปุ๊บนะครับทีนี้ก็มีข้อมูลค้างไว้แล้วเห็นไหมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วนี่ก็เป็นเทคนิคในการใช้งาน LINE ผ่าน Google Chrome นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งาน LINE มากกว่า1 Account พร้อมกันบนคอมพิวเตอร์นะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเราอยากสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ